สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วน ปิดโครงการหรือโอนครบ แปด พฤษภาคม เป็นข่าวบิดเบือนคลังจ่ายครบจริงๆคือ สิบหก ล้านคนกลางเดือนพฤษภาคม ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้นะครับมีกระแสข่าวบิดเบือนนะครับซึ่งเป็นข่าวว่าทางโครงการเราไม่ทิ้งกันจะปิดในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับหรือบางข่าวก็บอกว่าวันที่ แปด พฤษภาคมจะมีการโอนเงินครบแล้ว สิบหก ล้านคนไม่มีคนต้องจ่ายแล้ว ซึ่งจริงๆยังไม่เป็นความจริงนะครับตอนนี้จ่ายเพียงแค่แปดล้านหกแสนคนนะครับยังเหลืออีกสองล้านสี่แสนคนนะครับที่ยังไม่ได้โอนหมายถึงเฉพาะชุดแรกนี้ด้วยนะครับและอีกห้าล้านคนคือจะโอนประมาณกลางเดือนนี้นะครับพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดได้ยินข่าวนี้มานะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นข่าวบิดเบือนเป็นข่าวเท็จนะครับนี่นะครับมีแหล่งข่าวหลายสำนักนะครับพาดหัวแบบนี้นะครับ โอนครบแน่คลังยันจ่าย ห้าพัน ครบ สิบหก ล้านคน แปด พฤษภาคมนี้ และนี่ก็อีกสำนักหนึ่งนะครับ คลังยันเงินเยียวยา ห้าพัน จ่ายครบทั้ง สิบหก ล้านคนไม่เกิน แปด พฤษภาคมนี่นะครับมีข่าวเรียกว่าหลายสำนักอาจจะเกือบทุกสำนักก็ได้นะครับ พาดหัวกันแบบนี้นะครับแล้วคนก็เลยลือกันไปต่อนะครับอ้าวถ้าจ่าย สิบหก ล้านคนแล้ววันที่ แปด แล้วมันก็ไม่ต้องเหลืออะไรแล้วสิครับก็ปิดโครงการก็มีคนไปถามคำถามกันมากมายเลยนะครับแล้วก็มีแอดมินเพจนะครับบางเพจตอบคำถามนี้นะครับบางคนสงสัยว่าวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ปิดโครงการจริงไหมแอดมินก็ตอบว่าจริงค่ะคือจะโอนเงินให้ทุกคนที่ผ่านสิทธิ์ภายในวันที่ แปด พฤษภาคม หลังจากนั้นคนที่เคยได้รับเงินในเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้รับเงินเยียวยาวันไหนก็จะได้รับวันนั้นของเดือนพฤษภาคม และมิถุนายนจนครบทั้งสามเดือน แล้วก็ สำหรับคนที่แก้ไขข้อมูลบัญชีหรือพร้อมเพย์ รอบสองจะโอนเงินให้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน รอบสามโอนเงินวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ส่วนในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนจะโอนภายในวันที่ สิบห้า ของทั้งสองเดือนข้อมูลตรงนี้ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับจริงๆหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับเพราะว่ารอบวันโอนวันที่ ยี่สิบสอง ก็วันศุกร์ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็วันศุกร์ถัดจากวันที่ ยี่สิบเก้า ก็น่าจะเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับและใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือครั้งนี้จะได้รับความช่วยเหลืออย่างอื่นแทน ซึ่งแอดมินเองยังตอบไม่ได้ว่าจะช่วยเหลือแบบไหน ข่าวนี้ผมก็ยังไม่ได้ยินอีกนะครับน่าจะมั่วเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้มีไปแชร์กันทางโลกอินเทอร์เน็ตมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับวันปิดกิจการนะครับปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ย ซึ่งจริงๆยังไม่มีกำหนดนะครับยังอีกยาวไกลนะครับตอนนี้ยังยื่นทบทวนสิทธิ์กันก็ยังไม่ครบส่งข้อมูลเพิ่มก็ยังส่งกันไม่ครบเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะปิดวันที่แปดและนี่คือข่าวจริงๆนะครับข่าวของจริงที่ผมได้มานะครับปลัดคลังชี้คนร้องเรียนเราไม่ทิ้งกันบางคนถูกจ้างมา กลางพฤษภาคมนี้จ่ายครบสิบหกล้านคนปลัดคลังเร่งจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตามจำนวนสิบหกล้านคน กลางเดือนพฤษภาคมนี้ พร้อมขอความร่วมมือตรวจสอบสถานะรับเงินผ่านเว็บ เราไม่ทิ้งกัน ลดเดินทางมากระทรวงการคลัง ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้านสสคชี้เปิดทบทวนสิทธิ์กลุ่มมือลั่นกดยกเลิกลงทะเบียนวันแรกล่าสุด เก้าหมื่น คน ขอทบทวนสิทธิ์แล้วฝั่งเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเล็งปิดโต๊ะ รับเรื่องร้องเรียน แปด พคนี้นี่นะครับปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันนี้นะครับ แปด พฤษภาคมไม่ได้ปิดนะครับแต่ที่ปิดจริงๆคือตรงนี้นะครับเลขารมว กระทรวงการคลังนะครับ เล็งปิดก็คือปิดโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนนะครับปิดแน่ๆวันที่ แปด พคนะครับแต่ไม่ได้ปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับถ้าใครบอกปิดโครงการเราไม่ทิ้งกันนี่คือข่าวเท็จนะครับนายประสงค์ภูณธเนศปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ภายในกลางเดือนพฤษภาคมนี้กระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแก่ผู้ที่ผ่านสิทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับจำนวนประมาณ สิบหก ล้านคน เนื่องจากผู้พิทักษ์สิทธิ์กว่า สองหมื่นสามพัน คนก็ได้เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบและยืนยันตัวตน ผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พร้อมกันนี้ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ที่ปุ่มตรวจสอบสถานะ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่กระทรวงการคลัง เพราะสามารถตรวจสอบหรือแก้ไขได้ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวเท่านั้น ซึ่งในเว็บไซต์จะอัปเดตที่สุด เพื่อลดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย หลายคนที่มาร้องสิทธิ์ที่กระทรวงการคลัง ถือเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริง แต่บางคนถูกรับจ้างมา หรือบางคนมาเพื่อต้องการรับบริจาคเงิน ซึ่งพอมีตัวอย่างให้เห็นจากบางรายที่มาเรียกร้อง ก็ได้รับบริจาคเงินไปเพิ่มเติม เราก็ห่วงว่าจะมีคนทำตาม หรือบางคนเดือดร้อนในเรื่องอื่น นอกเหนือจากเงินเยียวยา เราก็ส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล นายประสงค์กล่าว นายประสงค์กล่าวถึงการแจกเงินเยียวยาว่า ตนในฐานะเป็นข้าราชการได้ทำงานอย่างเต็มที่ ไม่เคยคิดจะไม่ช่วยเหลือใคร แต่ที่เราไม่เปิดรับร้องเรียนก่อนหน้านี้ เพราะกลัวจะเกิดการแออัด และเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกัน ทั้งนี้หากโควิดกลับมาระบาดซ้ำรอบสองจะยิ่งหนักกว่าเดิม โดยเงินที่กู้มาหนึ่งล้านล้านบาท ก็อาจไม่เพียงพอ จะต้องหาเงินมาเพิ่มอีก ก็จะทำให้เงินที่ใช้ไปเสียเปล่า หนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้น ที่สำคัญเศรษฐกิจก็จะต้องหยุดชะงัก และใช้เวลาฟื้นตัวช้ากว่าเดิม ส่วนการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียน จะเปิดอีกนานแค่ไหนให้เป็นเรื่องของฝ่ายนโยบายที่ดูแล นอกจากนี้ขอความร่วมมือสื่อมวลชน อย่าตกเป็นเครื่องมือกลุ่มที่มาปั่นป่วน เพราะจะกลายเป็นเรื่องดราม่า ทั้งที่คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ ขณะเดียวกันขอร้องให้ผู้ที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ จะดีกว่าการเดินทางมากระทรวงการคลัง เพราะข้อมูลในเว็บจะอัปเดตทุกวัน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กล่าวว่าตัวเลขผู้ที่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยาทั้งสิ้น สิบเอ็ด ล้านคน ล่าสุดจ่ายไปแล้ว แปดจุดหก ล้านคน เหลืออีกจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน ที่จะต้องจ่ายเงินให้หมดภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ส่วนในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ระบบการโอนเงินของธนาคารต่างๆจะไม่ดำเนินการ แต่ธนาคารกรุงไทยได้ช่วยโอนให้กับผู้ผ่านเกณฑ์ ที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยจำนวน หนึ่งแสน คน และจะโอนเงินในวันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม หกสาม อีก หนึ่งแสน คน ส่วนวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม หกสาม ทุกธนาคารจะช่วยกันโอนให้ได้ หนึ่ง ล้านคน และที่เหลือจะโอนภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ที่เหลือนี้ไม่ได้หมายความว่าที่เหลืออีก หกเจ็ด ล้านคนนะครับ ที่เหลือนี้หมายถึงที่เหลือจากจำนวน สองจุดสี่ ล้านนี่นะครับ เดี๋ยวโอนวันที่ ห้า อีก หนึ่ง ล้านนะครับ ก็จะเหลืออีก หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ และโอนในวันที่ สี่ อีก หนึ่งแสน ก็จะเหลือ หนึ่งล้านสามแสนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าที่เหลือทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวจะเป็นข่าวลือทำให้เข้าใจผิดกันอีกนะครับขณะที่วันนี้ หนึ่ง พฤษภาคม เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เปิดโอกาสให้ผู้ที่พลาดไปกดปุ่มยกเลิกสิทธิ์ รับการเยียวยาหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ ปุ่มสีแดงโดยไม่ตั้งใจ ให้สามารถเข้าไปกดปุ่มสีม่วง เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ใหม่อีกครั้ง โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกวันตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ล่าสุดกลุ่มดังกล่าวเข้าไปทบทวนสิทธิ์แล้ว เก้าหมื่น คน โดยคำนวณจากเดิมที่มีตัวเลขผู้ขอยกเลิกลงทะเบียนทั้งหมด เก้าจุดเก้า แสนคน ขณะนี้ลดลงเหลือ เก้าแสน คน นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า สำหรับการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ในวันที่ สอง หนึ่ง พฤษภาคม นายอุตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้สั่งการให้ดูแลให้ดีและคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่โควิด สิบเก้า ด้วย โดยได้ขอให้นำเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงการคลังรวมถึงกระทรวงต่างๆมาช่วยรับเรื่องร้องเรียนของประชาชน ที่เดินทางมากระทรวงการคลังเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ คน โดยขณะนี้ได้มีการแจกบัตรคิว สี่ร้อย ในช่วงเช้า ไปหมดแล้ว ซึ่งเท่ากับจำนวนเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังตั้งโต๊ะ ห้า ชุด รับบัตรคิว สี่ร้อย คิว จบภายในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เมื่อวานเราเห็นปัญหาว่ามีเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือ ประชาชนน้อยจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยดูเรื่องคนที่มาร้องทุกข์เรื่องการลงทะเบียน ที่การกระทรวงการคลังเพิ่มเติม ทั้งนี้เข้าใจว่าประชาชนจำนวนมากก็จะมีปัญหาเยอะ แต่ถ้าเขาเดินทางมาแล้วกระทรวงการคลังก็ต้องดูแล นายธนกรกล่าว ส่วนคนที่เดินทางมาร้องเรียนเรื่องเงิน ห้าพัน บาทนั้นหากเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และมีปัญหา เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังจะช่วยดูในระบบออนไลน์เบื้องต้นเท่านั้น ว่าปัญหาเกิดจากอะไรได้รับเงินหรือไม่ เพราะมีประชาชนบางรายได้เงินแล้วแต่ไม่ทราบ เช่นกรณีแท็กซี่ที่ปีนรั้วคลังที่ได้รับเงินโอนในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้น ส่วนในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ กระทรวงการคลังปิดทำการเพราะเป็นวันหยุดราชการ หลังจากนั้นจะเปิดรับเรื่องร้องเรียนใหม่ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ โดยการเปิดรับจะใช้เวลาราชการเท่านั้น ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้ครบทุกคนภายในวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม ดังนั้นหลังจากวันที่ แปด พฤษภาคมแล้ว จะต้องมาดูว่าควรจะเปิดรับร้องเรียนต่อหรือไม่ นี่ก็พูดถึงเรื่องกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้ครบทุกคนภายในวันที่ แปด พฤษภาคม นี่นะครับ พอพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนก็สับสนกันอีกนะครับ จริงๆที่ว่าจ่ายครบคือจ่ายครบ เฉพาะผู้ที่ผ่านสิทธิ์ในช่วงนี้นะครับ ล็อตแรกนี้เท่านั้น สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ แต่ยังมีอีก ห้า ล้านคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านสิทธิ์นะครับกำลังรอคัดกรองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปแชร์กันต่อเป็นเรื่องเรียนราวอีกนะครับ ว่าจ่ายครบทุกคนแล้ววันที่ แปด พฤษภา และที่จะเปิดหรือที่จะปิดนะครับ ไม่ใช่โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ แต่เป็นโครงการที่เปิดรับร้องเรียนต่อนะครับ ว่าจะเปิดหรือไม่เปิด คือวันที่ แปด นี้เขาจะปิดนะครับ แต่หลังจากวันที่ แปด แล้วเขาจะเปิดใหม่หรือเปล่า ต้องแล้วแต่ทางผู้บริหารนะครับ ทีนี้ก็จะได้หายสงสัยกันนะครับ หลายๆรายนะครับ เห็นถามกันว่าหลังวันที่ แปด แล้วปิดแล้วแล้วจะทำอย่างไรกัน จริงๆยังไม่ได้ปิดนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ